I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แมนยูพบเลสเตอร์ส่อง line up แมนยูได้เห็นฝีมือพี่รุดนัดแรกและอาจจะเป็นนัดเดียว เชื่อว่าโจชัวเซิร์กซีมีลุ้นล่าตะข่ายนะครับ ส่วนลิซันโดมาติเนสอาจต้องทางไปเล่นแบ็กซ้ายคาด 11 ตัวจริงแมนยูที่รุดฟานิสลอยจะคุมทีมชั่วคราวนัดแรกเจอเลสเตอร์ โดยหลังจากที่รุดฟานิสลอยได้รักษาการกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตัวเขาจะนำทัพปีศาจแดงเปิดลังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ในศึกคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายคืนวันพุธที่ 30 ตุลาคมนี้ โดยตำนานดาวยิงทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะทำหน้าที่คุมแมนยูชั่วคราว ก่อนที่ทีมปีศาจแดงจะได้ผู้จัดการทีมคนใหม่มาแทนเอริกเทนฮากที่โดนปลดไปเมื่อวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยเวลานี้ตัวเต็งคือลูเบนอโมริมเทรนเนอร์ของสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งเกมนี้รุดฟานิสลอยจะหมดสิทธิ์ใช้งานแข้งที่บาดเจ็บทั้งคอบบี้เมนู แฮร์รี่แม็กควาย เลนี่โยโร ลุคชอ ไทเรลมาลาเซีย อันโตนี และเมสันเมาส์ส่วนในลายของนุสแซมัสราวีก็ไม่น่าจะได้ลงเล่นเช่นเดียวกัน โดยคาดว่า 11 นักเตะตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการจัดทีมนัดแรกของรุดฟานิสลอย ก็คงจะมีหน้าตาดังนี้นะครับ เริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูอังเดโอนาน่า โดยอังเดโอนาน่าในทวารทีมชาติแคเมรูนจะได้ลงเฝ้าเสาต่อไป และที่มีปัญหาอยู่ในตอนนี้ก็คือแผงกองหลัง เริ่มจากดิอีโกดาโล มัตไทเดริก วิกตอร์ลินเดเลฟ ลิซานโดมาติเนสำหรับฟูลแบ็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีปัญหาหนักเจ็บกันไปหลายรายทำให้ในเกมนี้ดิอีโกดาโลจะได้ยืมเป็นแบ็กขวานะครับ ส่วนทางด้านลิซานโดมาติเนสจะต้องขยับไปเล่นแบ็กซ้าย แล้วให้วิกตอร์ลินเดเลฟลงมายืนเซนเตอร์คู่กับมัตไทเดริกส่วนกองกลางในเกมนี้จะเป็นโอกาสของมานูเอลอูกาเต้ บูโน่เฟอร์นันเดส และคริสเตียนอิริกเซน ในเกมนี้เชื่อว่าลุฟฟานิสลอยจะให้มานูเอลอูกาเต้น่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงแทนที่กาเซมิโล โดยจะได้ลงเล่นร่วมกับคริสเตียนอิริกเซน ขณะที่บูโน่เฟอร์นันเดสคอยทำหน้าที่ปั้นเกมเหมือนเดิม ส่วนกองหน้าจะเป็นอามัดดิยัลโล โจชัวเซิร์กซี่ อเลฮันโดกานาโช ในเกมนี้เชื่อว่าอามัดดิยัลโลก็น่าจะได้โอกาสลงมาลากเลื้อยทางฝั่งขวาเช่นเดียวกัน ส่วนด้านซ้ายจะเป็นอเลฮันโดกานาโช ขณะที่กองหน้าตัวเป้าให้รับมุดฮอยลุนได้พักแล้วส่งโจชัวเซิร์กซีลงมาล่าตะข่ายแท น ส่วนตัวแอดมินเชื่อว่าลุดฟานนิสเตลรอยน่าจะมี 11 ผู้เล่นในใจอยู่แล้วนะครับที่น่าจะคิดแตกต่างจากเอริกเทนฮากอย่างแน่นอน แต่ด้วยสภาพทีมของทีมปีศาจแดงตอนนี้มีนักเตะบาดเจ็บมากมายเหลือเกินนะครับอาจจะทำให้จัดตัวยากพอสมควรเลยทีเดียว แต่เชื่อว่าแฟนปีศาจแดงอย่างเราเรารอชมผลงานของพี่ม้าอยู่นะครับเพราะดูแล้วพี่ม้าก็น่าจะได้คุมทีมปีศาจแดงแค่เกมเดียวเท่านั้นต่อประเด็นดังกล่าวแมนยูพร้อมแต่งตั้งอโมริมทันเจอสิงห์อาทิตย์นี้ หลังอโมริมเตรียมขึ้นเครื่องบินถึงแมนเชสเตอร์วันพุธนี้ ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังว่าการแต่งตั้งรูเบนอโมริมเข้ามารับตำแหน่งกุนซือจะเกิดขึ้นก่อนหน้าการลงสนามพบกับเชลซีสุดสัปดาห์นี้ และจะเป็นเกมแรกที่อโมริมได้คุมทีมทันที หลังจากมีรายงานว่ารูเบนอโมริมกำลังขึ้นเครื่องเดินทางมาที่แมนเชสเตอร์แล้วนะครับในวันนี้ โดยสื่อใหญ่หลายเจ้านะครับทั้งดีแอเลติกและโรมาโนได้รายงานว่ารูเบนอโมริมตอบรับที่จะย้ายมารับงานตำแหน่งกุนซือต่อจากเอริกเทนฮากทำให้ตอนนี้เหลือเพียงแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจรจากับสปอร์ติ้งลิสบอนให้ลงตัวเท่านั้น โดยทางด้านฟราบิซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังได้ระบุว่าในเวลานี้อโมริมได้รับไฟเขียวไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเบื้องต้นแล้ว แต่พวกเขาต้องรอให้ทั้งสองทีมคุยกันให้ลงตัวก่อน รวมถึงสปอร์ติ้งลิสบอนต้นสังกัดก็ทำใจแล้วนะครับว่าพวกเขาคงต้องเปิดทางให้กุนซือออกจากตำแหน่ง โดยในตอนนี้ลุดฟานนิสเตลรอยถูกดันขึ้นมาทำหน้าที่คุมทีมขัดตาทัพหลังจากปลดเอริกเทนฮากออกไป แต่คาดว่าฟานนิสเตลรอยจะได้ทำหน้าที่เพียงเกมเดียวเท่านั้น ในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมคาราบาวคัพคืนวันพุธนี้ และฟานนิสเตลรอยจะรับผิดชอบเกมดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านเดอะไทม์สื่อของอังกฤษได้ออกมาระบุว่า ในตอนนี้ทีมปีศาจแดงต้องการเซ็นสัญญากับอโมริมโดยด่วน และอาจจะเห็นเขารับตำแหน่งทันเวลาสำหรับการเจอเชลซีในวันอาทิตย์นี้ โดยสปอร์ติ้งลิสบอนมีคิวลงสนามพบกับนาซีอองนัทในเกมโปรตุเกสลีกครับเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา และเกมนี้กลายเป็นเกมสุดท้ายของรูเบนอโมริม ซึ่งหลังจบเกมนะครับตัวของอโมริมเหมือนไปอำลาแฟนบอลของสปอร์ติ้งแล้วด้วย นอกจากนี้เล็กคอร์ดสื่อชื่อดังของแดนฝอยทองก็ออกมารายงานว่ากุนซือวัย 39 ปีรายนี้ จะเดินทางมาถึงอังกฤษในวันพุธที่ 30 ตุลาคมนี้ เพื่อจัดการขั้นตอนสุดท้ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ และเริ่มงานทันทีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปะทะเชลซีในวันอาทิตย์นี้ โดยปัจจุบันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังอยู่อันดับ 14 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหลังเอริกเทนฮากพาทีมออกสตาร์ทด้วยผลงานที่น่าผิดหวัง เก็บชัยชนะไปเพียงแค่ 3 นัดเท่านั้นนะครับและแพ้ไปถึง 4 นัดจากที่เล่นไปแล้ว 9 เกมใน ลีกตอนนี้ก็ได้แต่หวังว่าลูเบนอโมริมจะเป็นคนที่ใช่สำหรับปีศาจแดงนะครับและที่สำคัญส่วนตัวแอดมินก็แอบหวังนะครับว่าลูเบนอโมริมจะพาทีมปีศาจแดงจบ top four ได้ในฤดูกาลนี้แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างชอบกันไหมครับกับลูเบนอโมริมลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับไม่อยากเสี่ยงกับอโมริมสโคเห็นต่างจิ้มกุนซือเหมาะคุมแมนยูต้องบอกเลยนะครับว่ามีคนเห็นต่างแล้วสำหรับอโมริมโดยพอสโคขอคนที่มีประสบการณ์คว้าแชมป์กับทีมใหญ่ดีกว่าแต่ก็ไม่วายชมลูเบนอโมริมว่าเป็นกุนซือฝีมือดีเช่นเดียวกันแต่รับว่าเป็นเรื่องเสี่ยงหากแมนยูดึงตัวมาคุมทัพยกซีนาดีนซีดานน่าสนใจที่สุดล่าสุดนะครับทางด้านพอสโคตำนานกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกลงเชียร์ทีมเก่าของเขาไปดึงตัวซีนาดีนซีดานอดีตเทรนเนอร์ของราชันชุดขาวเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแทนเอริกเทนฮากที่โดนปลดไปหลังจากที่ในเวลานี้ลูเบนอโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสของสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาคุมทีมแมนยูอย่างไรก็ตามพอสโคมองว่าอาจจะเป็นเรื่องเสี่ยงเกินไปกับการดึงโค้ชวัย 39 ปีมาคุมทีมโดยเชื่อว่าเซอร์จิมแรดคลิฟน่าจะเลือกซีดานที่เคยประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มากมายดีกว่าหลังจากที่พอสโคแสดงความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกว่าอโมริมเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจแต่อีกครั้งที่มันเป็นความเสี่ยงอยู่ดีพวกเรารู้สไตล์การเล่นอโมริมทำทีมฟุตบอลที่ดีมากๆที่ผ่านมาเราพูดถึงเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งนั่นบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสามารถของเขาได้อย่างชัดเจนผู้จัดการทีมเหล่านี้ส่วนใหญ่เคยอยู่กับสโมสรที่ความคาดหวังอาจไม่สูงนักผมคิดว่าคนที่จะมาแทนเอริกเทนฮากจำเป็นต้องมีประสบการณ์ในสโมสรชั้นนำนี่คือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกดังนั้นพวกเขาจึงควรได้คนมีระดับสุดยอดเช่นกันซีดานเป็นหนึ่งในคนที่เคยอยู่กับสโมสรชั้นนำและได้แชมป์สำคัญหลายรายการพอสโคกล่าวสำหรับซีดานส่วนตัวแอดมินมองว่าใครก็อยากได้มาคุมปีศาจแดงอย่างแน่นอนนะครับแต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะไม่มามากกว่าซึ่งตัวเลือกกุนซือในตลาดตอนนี้ถือว่ามีน้อยนะครับทำให้บอร์ดบริหารของทีมปีศาจแดงน่าจะเลือกดีแล้วนะครับในการเลือกลูเบนอโมริมปิดท้ายกันที่น่าเห็นใจเป๊ป กัวดิโอลาอวยพรเอริกเทนฮากกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมล่าสุดนะครับทางด้านเป๊ป กัวดิโอลาเทรนเนอร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าตัวรู้สึกเห็นใจเอริกเทนฮากที่โดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไล่ออกจากตำแหน่งกุนซือแต่ตัวของกัวดิโอลามองว่าเขาจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นหลังจากนี้ โดยทีมปีศาจแดงได้แยกทางกับเอริกเทนฮากไปเมื่อวันจันทร์นะครับหลังพาทีมอยู่อันดับที่ 14 บนตารางคะแนนจาก 9 เกมแรกของซีซั่นปิดฉาก 2 ปี 2 แชมป์โดยทางด้านเป๊ป กัวดิโอลากล่าวว่าผมรู้สึกเสียใจกับเขามากเลยนะนี่คือหนึ่งในงานที่ดีที่สุดในวงการฟุตบอลมีเพียงแค่พวกเราเท่านั้นมันไม่มีคุณครูหรือสถาปนิกหรืออะไรแบบนั้นผมหวังว่าเอริกเทนฮากจะโชคดีและตัวเขาจะสามารถกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมได้หากผลการแข่งขันไม่ดีพอคุณก็จะโดนไล่ออกไม่มีใครที่แตกต่างออกไปจากนี้ตัวผมเองก็ด้วยเป๊ป กวาร์ดิโอลาทิ้งท้ายและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ 30 ตุลาคมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ